บันทึกที่เจ็ด ความหมายของภวตัณหาและวิภวตัณหา การแปลความหมายของตัณหาสามอย่าง โดยเฉพาะข้อที่สองคือภวตัณหาและข้อที่สามคือวิภวตัณหา มักมีปัญหาเกี่ยวกับความไม่ชัดเจน และความเห็นที่ขัดแย้งกัน จึงขอนำหลักฐานต่างๆมาให้ช่วยกันพิจารณา ในพระสูตร แม้บางแห่งจะจำแนกตัณหาออกเป็นสามอย่าง และบอกชื่อไว้ คือ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา ดังเช่นในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สังคีติสูตร และทสุตตรสูตรเป็นต้น แต่ก็ไม่มีที่ใดให้คำจำกัดความหรือแสดงความหมายไว้โดยตรงเลย ผู้ศึกษาจึงต้องหันไปพึ่งคัมภีร์ฝ่ายพระอภิธรรม และคัมภีร์ชั้นอรรถกถา ครั้นได้หลักฐานมาเพียงบางแง่บางส่วน ไม่ครบถ้วนก็ดี หลักฐานที่ได้พบตนไม่สามารถแปลความหมายได้ชัดแจ้งก็ดี ก็ทำให้เกิดความเห็นแตกต่างและขัดแย้งกันขึ้น ในพระสูตรนั้น แม้ว่าท่านจะไม่ได้ให้คำจำกัดความและแสดงความหมายไว้โดยตรง แต่ก็มีข้อความประกอบและพุทธพจน์ตรัสสอนในบางกรณี ที่จะช่วยส่องให้เห็นความหมายของตัณหาสามอย่างชัดเจนขึ้นได้ ในที่นี้จึงจะแสดงหลักฐานทั้งฝ่ายพระสูตร พระอภิธรรม และคำอธิบายของอรรถกถา เพื่อผู้ศึกษาจะได้พิจารณาอย่างกว้างขวาง ตัณหาสูตรในอิติวุตกะ เป็นพระบาลีแห่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงจำแนกตัณหาสามอย่างไว้ ณ ที่นี้ แม้ว่าพระองค์จะไม่ได้ทรงแสดงความหมายของตัณหาแต่ละอย่างไว้โดยตรง แต่ก็ได้ตรัสข้อความเป็นคาถา ซึ่งอาจใช้ประกอบในการที่จะเข้าใจความหมายต่อไป พระสูตรนี้เมื่อแปลตรงไปตรงมาตามคำศัพท์เท่าที่มี โดยยังไม่นำเอาคำอธิบายเสริมความของอรรถกถาเข้าไปปรุง จะได้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ตัณหาเหล่านี้มีสามประการ สามประการเป็นไฉน ได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกษุทั้งหลาย ตัณหาสามประการดังนี้แล ตัณหาโยเคนะสังยุตตา รัตตจิตตาภวาภเว ชนทั้งหลายผูกพันด้วยเครื่องผูกพันคือตัณหา มีจิตยินดีในภพและอภพ ให้สังเกตคำว่าภวาภเวที่แปลว่าในภพและอภพ บาลีต่อไปมีว่า เตโยคยุตตามารัสสะ อโยคักเขมิโนชนา สัตตาคัจฉันติสังสารัง ชาติมรณะคามิโน พวกเขาพัวพันด้วยเครื่องผูกของมาร ไม่มีความลุโล่งโปร่งใจ เป็นสัตว์ไปสู่สงสาร ถึงความเกิดและความตาย เยจะตันหังปหันตวานะ วีตตัณหาภวาภเว ส่วนชนเหล่าใดกำจัดตัณหาได้แล้ว เป็นผู้ปราศจากตัณหาในภพและอภพ ให้สังเกตคำว่าภวาภเว ที่แปลว่าในภพและอภพอีกครั้ง บาลีต่อไปมีว่า เตเวปารคตาโลเก เยปัตตาอาสวัคขยันติ บรรลุความสิ้นอาสวะ ชนเหล่านั้นเป็นผู้ถึงฝั่งแล้วในโลก อีกสูตรหนึ่ง ในอิติวุตกะนั่นเอง ชื่อทิฏฐิสูตร มุ่งแสดงเรื่องทิฏฐิสอง ซึ่งหมายถึงภวทิฏฐิและวิภวทิฏฐิ แต่เนื้อหาที่ตรัสเป็นการแสดงภวตัณหาและวิภวตัณหาไปด้วยในตัว ขอแปลมาให้ดูทั้งสูตร ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เทพและมนุษย์ทั้งหลายถูกทิฏฐิสองจำพวกเข้าครองใจแล้ว พวกหนึ่งติดล้าอยู่ พวกหนึ่งวิ่งเลยไปเสีย ส่วนพวกที่มีตาจึงมองเห็น ภิกษุทั้งหลาย พวกหนึ่งติดล้าอยู่เป็นอย่างไร กล่าวคือ เทพและมนุษย์ทั้งหลายภวารามา คือเป็นผู้มีภพเป็นที่ยินดีภวรตา คือรื่นรมในภพภวสัมมุทิตา คือบันเทิงในภพ เมื่อตถาคตแสดงธรรมเพื่อภวนิโรธความดับแห่งภพ จิตของเทพและมนุษย์เหล่านั้นย่อมไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งแน่วลง ไม่น้อมดิ่งไป พวกหนึ่งติดล้าอยู่อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกหนึ่งวิ่งเลยไปเป็นอย่างไร กล่าวคือ คนพวกหนึ่งอึดอัดระอา รังเกียจอยู่ด้วยภพนั่นแหละ จึงพร่ำชื่นชมวิภพ ว่านี่แน่ท่านเอ่ย นัยยะว่า หลังจากร่างกายแตกทำลายตายไปแล้ว อัตตานี้ก็จะขาดสูญมาลายสิ้น นี่ละคือภาวะสุดประเสริฐ นี่ละคือภาวะดีเยี่ยม นี่ละคือภาวะที่เป็นของแท้ พวกหนึ่งวิ่งเลยไปอย่างนี้ หมายเหตุ คำว่าจึงพร่ำชื่นชมวิภพนั้นแปลจากคำบาลีว่า วิภวังอภินันทันติ จะแปลอีกสำนวนก็ได้ว่า จึงยินดียิ่งซึ่งวิภพ วิภวะหรือวิภพแปลว่าความปราศจากภพ ในอรรถกถาไขความว่า เท่ากับอุจเฉทะที่แปลว่าความขาดศูนย์ พุทธพจน์ในทิฏฐิสูตรมีต่อไปอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกที่มีตาจึงมองเห็นเป็นอย่างไร กล่าวคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมมองเห็นสภาพภพโดยความเป็นสภาพภพ คือเห็นตามสภาวะที่เป็นจริง ครั้นเห็นสภาพภพโดยความเป็นสภาพภพแล้ว ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อนิพพิทา คือหายติด เพื่อวิราคะ คือหมดใคร่ เพื่อนิโรธแห่งสภาพภพนั้น ส่วนพวกที่มีตาจึงมองเห็นอย่างนี้ โยภูตังภูตโตทิสวา ภูตัสสะจะอติกมัง ยถาภูตังวิมุตจันติภวตัณหาปริคยา ผู้ใดเห็นสภาพภพโดยความเป็นสภาพภพ และเห็นสภาวะที่ล่วงพ้นสภาพภพ ผู้นั้นย่อมน้อมใจดิ่งไปในภาวะที่เป็นจริง เพราะหมดสิ้นภวตัณหาสเจภูตังปริญโยโส วีตตันโหภวาภเว ถ้าเขากำหนดรู้สภาพภพ เขาจะเป็นผู้ปราศจากตัณหาทั้งในภพและอภพ ให้สังเกตคำว่าภวาภเวที่แปลว่าในภพและอภพอีกครั้ง บาลีต่อไปมีว่า ภูตัสสะวิภวาภิกขู นาคัจฉันติปุนัพภวันติ เพราะความหมดภพแห่งสภาพภพ ภิกษุทั้งหลายจะไม่มาสู่ภพอีก ในพระสูตรนี้มีข้อสังเกตสำคัญที่ควรกล่าวณที่นี้สองประการ คือหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสตัณหาและทิฏฐิควบคู่ไปด้วยกัน เพราะเป็นของเนื่องกัน อิงอาศัยกัน คนพวกหนึ่งมีภวตัณหา คือยินดีในภพ ปรารถนาภพ และมีภวทิฏฐิ คือความเห็นยึดติดถือมั่นว่า ภพนั้นเป็นที่น่ายินดี เป็นที่รองรับความยั่งยืนของอัตตา เป็นสภาพที่น่าปรารถนา ส่วนคนอีกพวกหนึ่ง มีวิภวตัณหา คือเกลียดชังภพ ชื่นชมยินดีวิภพ ปรารถนาความขาดสูญ และมีวิภวทิฏฐิ ซึ่งเท่ากับอุจเฉททิฏฐิ คือความเห็นเชื่อถือยึดถือว่าอัตตาจะขาดสูญ ข้อสังเกตที่สอง ความในพระสูตรแสดงความแตกต่างระหว่างวิภวะหรือวิภพ ที่แปลว่าความปราศจากภพไม่มีภพ หมายถึงความขาดสูญ ซึ่งเป็นที่ยึดถือของความเห็นผิด กับภวนิโรธ ความดับภพ ซึ่งเป็นคำสอนและเป็นสภาวะที่พึงมุ่งหมายในพุทธธรรม วิภวะหรือวิภพ เป็นสภาวะที่ตรงข้ามกับภวะหรือภพ เป็นปลายสุดสองข้าง ที่ทรงมุ่งอธิบายในพระสูตรนี้ว่า คนพวกหนึ่งติดล้าอยู่ปลายสุดด้านภพ อีกพวกหนึ่งวิ่งเลยเถิดไปยังปลายสุดด้านวิภพ พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้หลีกเว้นปลายสุดทั้งสองด้านนั้น สิ่งที่พระองค์ทรงสอนให้มุ่งหมายคือภวนิโรธ ซึ่งไม่ใช่ทั้งสองอย่างนั้น เป็นเรื่องกลางๆตามสภาวะ ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ก็จะเข้าใจเรื่องมัชเฌนธรรมเทศนาและมัชฌิมาปฏิปทา ตัณหากับทิฏฐินั้น เป็นองค์ธรรมต่างอย่าง แต่ใกล้ชิด อยู่ในชุดเดียวกัน อิงอาศัยกัน เมื่อเห็นว่าอย่างใดดีก็อยากได้อย่างนั้น เมื่ออยากได้อย่างใดก็จะเห็นจะมองให้เป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะในเมื่อปฏิบัติต่อสิ่งที่ไม่รู้ ซึ่งเป็นเรื่องของความคิดปรุงแต่ง ดังนั้น ในความหมายของตัณหาที่จะยกมาแสดงต่อไปนี้ ท่านจึงนำเอาทิฏฐิมาช่วยอธิบายตัณหาด้วย ว่าตัณหาอย่างนั้นคือความอยากที่ประกอบด้วยทิฏฐิอย่างนั้น แต่กระนั้นก็ต้องตระหนักว่า ตัณหากับทิฏฐิก็ยังคงเป็นองค์ธรรมคนละอย่าง ตัณหาก็อย่างหนึ่ง ทิฏฐิก็อย่างหนึ่ง หรือความอยากก็อย่างหนึ่ง ความเห็นก็อย่างหนึ่ง ในปุราเพทสูตร ในสุตตนิบาต มีข้อความในคาถาหนึ่ง พร้อมทั้งคำอธิบายในมหานิเทศ และในอรรถกถา ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจความหมายของภวตัณหาและวิภวตัณหาชัดเจนยิ่งขึ้น ข้อความในพระสูตรตอนนั้นว่า ผู้ใดไม่มีความอิงอาศัย คือไม่ขึ้นต่อตัณหาและทิฏฐิ รู้ธรรมแล้ว ไม่ขึ้นต่ออะไรอะไร คือจิตใจเป็นอิสระ ไม่มีตัณหา ไม่ว่าเพื่อภพหรือเพื่อวิภพ เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้สงบ ตัณหาไม่ว่าเพื่อภพหรือวิภพนั้น แปลจากบาลีว่า ภวายะวิภวายะวาตัณหา หมายถึงความทะยานอยากเพื่อจะเป็นหรือเพื่อจะไม่เป็น คำสำคัญในที่นี้คือภวายะวิภวายวาตัณหา ซึ่งแยกออกได้เป็นภวายะตัณหาตัณหาเพื่อภพหรือความทะยานอยากเพื่อจะเป็น กับ วิภวายะตัณหา ตัณหาเพื่อวิภพหรือความทะยานอยากเพื่อจะไม่เป็น กล่าวได้ว่า คำทั้งสองนี้ ก็คือรูปขยายหรือแยกศัพท์ของภวตัณหาและวิภวตัณหานั่นเอง อย่างไรก็ตาม คัมภีร์มหานิเทศซึ่งอธิบายสุตตนิบาตช่วงนี้ และเป็นคัมภีร์ในพระไตรปิฎกเช่นเดียวกัน ได้ไขความพระบาลีตอนนี้ โดยอธิบายตัณหาว่า ได้แก่ตัณหาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ และไขความภวายะและวิภวายะหลายนัยยะ นัยยะที่หนึ่ง ว่าภวายะหมายถึงภวทิฏฐิ และวิภวายะหมายถึงวิภวทิฏฐิ นัยยะที่สอง ว่าภวายะหมายถึงสัสสตทิฏฐิ วิภวายะหมายถึงอุจเฉททิฏฐิ มีข้อสังเกตคือ นัยยะที่สอง ว่าโดยสาระก็เหมือนกับนัยยะแรกนั่นเอง นัยยะที่สาม ไขความเฉพาะแต่ภวายะ ว่าหมายความว่าตัณหาหรือความทะยานอยาก เพื่อภพคือความเป็นบ่อยๆ เพื่อคติ คือความไปบ่อยๆเพื่อความอุบัติบ่อยๆ เพื่อปฏิสนธิบ่อยๆ เพื่อความบังเกิดแห่งอัตภาพบ่อยๆส่วนวิภวายะท่านไม่ได้ไขความไว้ แต่กระนั้นก็ตาม การไขความภวายะตามนัยยะที่สามนี้ ก็เท่ากับเป็นเครื่องชี้บ่งให้แปลวิภวายะว่า ตัณหาหรือความทะยานอยากเพื่อวิภพคือความไม่เป็น หรือปราศจากภพ หรือเพื่อความขาดสูญ ในพระอภิธรรมปิฎก คัมภีร์ได้ให้คำจำกัดความตัณหาต่างๆไว้ บางแห่งอธิบายเฉพาะภวตัณหา ซึ่งในที่นั้นมาคู่กับอวิชชา ขอยกคำอธิบายมาดังนี้ว่า บรรดาองค์ธรรมสองอย่างนั้น ภวตัณหาเป็นไฉน ความพอใจในภพ ความยินดีในภพ ความเพลิดเพลินในภพ ความปรารถนาในภพ ความเสน่หาในภพ ความร่านรนในภพ ความสยบในภพ ความหมกมุ่นในภพอันใด นี้เรียกว่าภวตัณหา อีกแห่งหนึ่งอธิบายตัณหาทั้งสามอย่างดังนี้ บรรดาตัณหาสามนั้น ภวตัณหาเป็นไฉน ความใคร่ ความติดใคร่ ความยินดี ความคล้อยไปหา ความเพลิดเพลิน ความใฝ่รักเพลิดเพลิน ความติดใคร่แห่งจิต ที่เป็นไปพร้อมด้วยภวทิฏฐิ นี้เรียกว่าภวตัณหา วิภวตัณหาเป็นไฉน ความใคร่ ความติดใคร่ ความยินดี ความคล้อยไปหา ความเพลิดเพลิน ความใฝ่รักเพลิดเพลิน ความติดใคร่แห่งจิต ที่เป็นไปพร้อมด้วยอุเฉททิฏฐิ นี้เรียกว่าวิภวตัณหา ตัณหาที่เหลือนอกนั้นเรียกว่ากามตัณหา อีกนัยยะหนึ่ง บรรดาตัณหาสามนั้น กามตัณหาเป็นไฉน ความใคร่ ความติดใคร่ ความยินดี ความคล้อยไปหา ความเพลิดเพลิน ความติดใคร่แห่งจิต ที่ประกอบด้วยกามธาตุ นี้เรียกว่ากามตัณหา ความใคร่ ความติดใคร่ ความยินดี ความคล้อยไปหา ความเพลิดเพลิน ความติดใคร่แห่งจิต ที่ประกอบด้วยรูปธาตุและอรูปธาตุ นี้เรียกว่าภวตัณหา ความใคร่ ความติดใคร่ ความยินดี ความคล้อยไปหา ความเพลิดเพลิน ความติดใคร่แห่งจิต ที่เป็นไปพร้อมด้วยอุเฉททิฏฐิ นี้เรียกว่าวิภวตัณหา ในอรรถกถาแห่งอิติวุตกะ ซึ่งอธิบายพระสูตรที่ยกมาอ้างข้างต้นนั้น แห่งแรกอธิบายคำว่าภวาภเวว่า หมายถึงมีใจติดข้องอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ และอธิบายอีกนัยยะหนึ่งว่า ภพหมายถึงสัสสตทิฏฐิ อภพหมายถึงอุเฉททิฏฐิ เพราะฉะนั้น มีใจติดข้องในภพและอภพ ก็คือในสัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิ ซึ่งก็มุ่งหมายเอาภวตัณหาและวิภวตัณหานั่นเอง ส่วนแห่งหลังอธิบายคำภวาภเวว่า หมายถึงในภพน้อยและภพใหญ่ หรือในเพราะการเห็นความขาดสูญเป็นต้น อรรถกถานั่นเองอีกแห่งหนึ่ง อธิบายคำภวาภโวว่าภวะหรือภพเท่ากับสมบัติ อภวะหรืออภพเท่ากับวิบัติ ภวะหรือภพเท่ากับความเจริญเพิ่มพูน อภวะหรืออภพเท่ากับความเสื่อมหรือลดลง ในอรรถกถาแห่งสุตตนิบาต และอรรถกถาแห่งมหานิเทศ ตอนที่อธิบายปุราเพทสูตร ช่วงที่อ้างข้างต้นนั้น ไขความตอนสำคัญว่าภวายะวิภวายะวาติ สัสสตายะอุเฉทายวา ซึ่งแปลได้ความว่า ตัณหาเพื่อภพหรือเพื่อวิภพ คือเพื่อความเที่ยงแท้ยั่งยืน หรือเพื่อความขาดสูญ บางท่านแปลเติมศัพท์หรือเสริมความเพื่อให้เหมือนกับที่อื่นๆว่า เพื่อสัสสตทิฏฐิหรือเพื่ออุเฉททิฏฐิ อรรถกถาแห่งปฏิสัมภิทามรรค อธิบายตัณหาสามไว้อย่างชัดเจนมาก พร้อมทั้งยกเอาคำจำกัดความในพระอภิธรรมปิฎกมาอ้างไว้อย่างครบครัน และอธิบายไว้ถึงสองแห่ง แห่งที่หนึ่งอธิบายภวตัณหาที่มาคู่กับอวิชชาว่า ภวตัณหาได้แก่ความปรารถนาในภพทั้งหลาย มีกามภพเป็นต้น และยกบาลีในธรรมสังคณีและวิภังค์ที่แสดงข้างต้นมาอ้าง จากนั้น อธิบายตัณหาทั้งสามอย่าง โดยยกความในพระบาลีในคัมภีร์วิภังค์ที่แสดงแล้วข้างต้นมาอ้าง และอธิบายต่อท้ายว่า แต่ในอรรถกถาท่านกล่าวว่า ราคะที่เนื่องด้วยกามคุณห้าชื่อว่ากามตัณหา ราคะในรูปภพและอรูปภพ ความติดใจในฌาน ราคะที่เป็นไปพร้อมด้วยสัสสตทิฏฐิ ความปรารถนาด้วยอำนาจภพ ชื่อว่าภวตัณหา ราคะที่เป็นไปพร้อมด้วยอุเฉททิฏฐิชื่อว่าวิภวตัณหา ความหมายอย่างนี้ ในวรรณาแห่งสังคีติสูตรก็อธิบายไว้อย่างเดียวกัน แห่งที่สอง อธิบายตัณหาสามตามลำดับดังนี้ กามตัณหาได้แก่ตัณหาในกาม บาลีว่า กาเมตัณหา คำว่ากามตัณหานี้เป็นชื่อของราคะ ที่เนื่องด้วยกามคุณห้า ภวตัณหาได้แก่ตัณหาในภพ บาลีว่าภเวตัณหา คำว่าภวตัณหานี้เป็นชื่อของราคะที่เป็นไปพร้อมด้วยสัสสตทิฏฐิ ซึ่งเกิดขึ้นด้วยอำนาจความปรารถนาภพ เป็นชื่อของราคะในรูปภพและอรูปภพ และเป็นชื่อของความติดใจในฌาน วิภวตัณหาได้แก่ตัณหาในวิภพ ความไม่เป็น ความปราศจากภพ ความขาดศูนย์ บาลีว่า วิภเวตัณหา คำว่าวิภวตัณหานี้ เป็นชื่อของราคะที่เป็นไปพร้อมด้วยอุเฉททิฏฐิ คำอธิบายอย่างนี้มาในอรรถกถาแห่งวิภังค์ในพระอภิธรรมปิฎกก็มี วิสุทธิมรรค ซึ่งเป็นคัมภีร์ระดับอรรถกถาที่ใช้อ้างอิงกันมากในวงการศึกษาค้นคว้าทางพระพุทธศาสนา และตามปกติ มักอธิบายเรื่องสำคัญสำคัญเหมือนกันกับอรรถกถาอื่นๆ แต่สำหรับเรื่องตัณหาสามนี้ กลับพูดน้อย โดยอธิบายไว้เฉพาะในตอนที่พูดถึงตัณหาร้อยแปด ซึ่งจะให้มองเห็นแง่ความหมายอีกด้านหนึ่ง ดังจะคัดมาให้ดูดังนี้ ก็แลบรรดาตัณหาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์รวมหกอย่างเหล่านั้น ตัณหาแต่ละอย่างตรัสไว้อย่างละสาม คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหาตามอาการที่เป็นไป จริงอยู่ รูปตัณหานั่นเอง เมื่อยินดีอย่างชนิดยินดีกาม ในเวลาที่รูปารมณ์มาสู่คลองจักษุ ในเวลานั้นชื่อว่ากามตัณหา รูปตัณหานั่นแหละ ในเวลาใดเป็นไปพร้อมด้วยทิฏฐิว่า รูปารมณ์นั้นแลเที่ยงแท้ยั่งยืน ในเวลานั้นชื่อว่าภวตัณหา เพราะราคะที่เป็นไปพร้อมด้วยสัสสตทิฏฐิท่านเรียกว่าภวตัณหา แต่ในเวลาใด รูปตัณหานั้นเป็นไปพร้อมด้วยอุเฉททิฏฐิว่า รูปารมณ์นั้นแลขาดสูญพินาศ ในเวลานั้นชื่อว่าวิภวตัณหา เพราะราคะที่เป็นไปพร้อมด้วยอุเฉททิฏฐิ ท่านเรียกว่าวิภวตัณหา อย่างไรก็ตาม พึงดูคำอธิบายตามมติของมหาดีกาประกอบด้วย คัมภีร์ปปัญจสูทนีและสารถปกาสินี ก็อธิบายไว้ทำนองเดียวกันนี้ แต่สำนวนภาษาที่ต่างออกไป อาจช่วยให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น ผู้สนใจโปรดดู เท่าที่กล่าวมา คงจะยุติได้ว่า คำอธิบายในคัมภีร์สัทธรรมปกาสินี อรรถกถาแห่งปฏิสัมภิทามรรค เป็นข้อสรุปความหมายของตัณหาสามที่สมบูรณ์และน่าพอใจ ทั้งในแง่ความชัดเจนและในแง่ที่ครอบคลุมความหมายซึ่งท่านได้แสดงไว้ในคัมภีร์ทั้งหลาย ทั้งระดับพระบาลีและระดับอรรถกถา ขอนำข้อสรุปนั้นมาเรียบเรียงไว้ให้ดูง่ายดังนี้ หนึ่ง กามตัณหา คือตัณหาในกาม ได้แก่ราคะที่เนื่องด้วยกามคุณห้า สอง ภวตัณหา คือตัณหาในภพ ได้แก่ราคะความติดใคร่ปรารถนาในรูปภพและอรูปภพ ความติดใจในฌาน และราคะที่เป็นไปพร้อมด้วยสัสสตทิฏฐิ ซึ่งแสดงตัวออกมาในรูปของความปรารถนาภพ สาม วิภวตัณหา คือตัณหาในวิภพ ได้แก่ราคะที่เป็นไปพร้อมด้วยอุเฉททิฏฐิ ซึ่งแสดงตัวออกมาในรูปของความปรารถนาความปราศจากภพ หรือความขาดสูญ ข้อพึงระวังคือ จะต้องระลึกไว้เสมอว่า วิภพ คือความปราศจากภพ ความสิ้นภพ หรือความขาดสูญนั้น เป็นคนละอย่างกับภวนิโรธ ที่แปลว่าความดับภพ หรือความไม่เกิดภพ ซึ่งเป็นสภาวะที่พึงประสงค์ ถ้าไม่ชัด พึงพิจารณาทบทวนพระบาลีในทิฏฐิสูตรข้างต้นอีกครั้งหนึ่ง